What's up guys สวัสดีครับผมพีเดนชั่น คลิปนี้ผมจะมาสปอยล์หนังเรื่อง G-Force เปลี่ยนจากหมากับแมวมาเป็นหนูแทน เรื่องราวมันจะเป็นยังไง Let's go เปิดเรื่องมาในห้องมืดๆห้องหนึ่ง ชายคนนี้กำลังคุยกับหนูที่ชื่อว่าดาวินว่า พรุ่งนี้ เอฟ บี ไอ จะแห่มาและสั่งปิดแผนกเรา มีทางเดียวเท่านั้นที่จะรักษาแผนกนี้ไว้ คือเราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราเจ๋ง ซึ่งเป้าหมายของภารกิจคือเลโอนาร์ดเซเบอร์ เขาเคยเป็นพวกค้าอาวุธ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของ Saberling Industry ข้อมูล เอฟ บี ไอ บอกว่าเซเบอร์ได้พัฒนาไมโครชิปชนิดใหม่ที่ใช้กับอาวุธทางการทหาร เอฟ บี ไอ สงสัยว่าเซเบอร์ขายผลงานให้ตะวันออก โดยใช้ชื่อว่ามหาพายุ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเซเบอร์เอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ทำอะไร ภารกิจของดาวินคือลอบเข้าไปในห้องสมุดส่วนตัวของเซเบอร์เพื่อโหลดข้อมูลของมหาพายุ ถ้าเราพลาด เท่ากับเราพังคดีที่ เอฟ บี ไอ ทำมา สอง ปี ภาพตัดมาที่คฤหาสน์เซเบอร์ คนเพียบเลย ดูเหมือนจะมีงานอะไรสักอย่าง ซึ่งดาวิน and the gang ก็มาถึงแล้ว ผมขอบอกชื่อสมาชิกในแก๊งก่อนนะ ดาวิน สเปคเกอร์ แบลสเตอร์ วอลเลส มุช นี่ผมต้องเรียกชื่อพวกนี้ทั้งเรื่องอีกแล้วใช่ไหม ดาวินเข้ามาในคฤหาสน์และลอบเข้าไปในห้องเก็บข้อมูล ซึ่งมันก็คือจังหวะที่เซเบอร์กำลังแถลง วงเล็บบ่น เขาได้ใส่ชิ้นส่วนลับเข้าไปในสินค้าทุกชิ้นของเซเบอร์ลิง ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องในโลก สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า Saber Sense และมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเซเบอร์กดปุ่มนี้ นับถอยหลัง สี่สิบแปด ชั่วโมง ดาวินเข้ามาในห้องของเซเบอร์และกำลังพยายามโหลดข้อมูล เห็นแล้วสงสารนะ หนูตัวนิดเดียวต้องมากดคีย์บอร์ดขนาดปกติ เขาเจาะเข้าไฟล์มหาพายุได้แล้ว และพบว่านี่มันไม่ใช่แค่การขายอาวุธ นี่มันคือการทำลายล้างโลกเลยนะ เซเบอร์กล่าวจบแล้วกำลังจะขึ้นไป มุสถ่วงเวลาไว้ ดาวินเปลี่ยนไปเป็นดาวน์โหลดไร้สายเพราะเซเบอร์เดินขึ้นมาแล้ว ได้เวลาเผ่น ซึ่งทางหนีทางเดียวของดาวินคือ ออกไปทางปล่องไฟ แบลสเตอร์กับวอลเลสหย่อนเชือกลงมา ดาวินรีบวิ่งไปคว้าไว้ เกือบกลายเป็นหนูย่างแล้วไหมล่ะ ดีนะเฉียบแค่ตูด ดาวน์โหลดเรียบร้อย พวกเขาพากันหนีออกมา ก่อนจะมาเจอกับรถกำจัดหนู ซึ่งเป็นรถของเบน ที่มารับได้โคตรจะตรงเวลา สงสัยมีนาฬิกาหลายเรือนและน่าจะยืมเพื่อนมา เช้าวันรุ่งขึ้น เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมครับ ตัวตุ่นกำลังถอดรหัสระบบรหัส หนูกำลังเล่นเกมเต้นแบบ motion capture หนูอีกตัวกำลังเล่น Facebook และหนูอีกตัวกำลังเล่นเกมแข่งรถ น่าจับไปอยู่จักรวาลเดียวกับ Cat and Dog เอฟ บี ไอ มาแล้ว คนนี้ชื่อคิลเลียนนะ และสาเหตุที่ทำให้พวกหนูสามารถคุยกับคนได้ก็เพราะเครื่องถอดรหัสภาษาอันเนี้ยแหละ
วันนี้เป็นไงบ้าง
เช็ดเค สเปคเกอร์เปิดเผยข้อมูลลับให้ เอฟ บี ไอ ดู แต่แทนที่มันจะเป็นข้อมูลลับ มันดันเป็นโฆษณาเครื่องชงกาแฟ ดาวินงงเลย งานเข้าแล้วสิ ดาวินบอกให้สเปคเกอร์เปิดไฟล์มหาพายุ แต่ข้อมูลที่โหลดมา มันมีเท่านี้แหละ เบนโดน เอฟ บี ไอ ลากไปข้างนอกและโดนสั่งปิดโครงการ เอฟ บี ไอ กำลังจะมาจับพวก G-Force พวกเขาถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกและหนีไปทางแคปซูล มาซี่กดปุ่มและออกเดินทาง มาโผล่ตรงเนี้ย มึงไม่เห็นจริงเหรอ ทิ่มตาขนาดเนี้ย คนหรือบอทวะ ขังตัวเองในกรงและขึ้นรถไป เอามุสรีบตามไปสิ เอฟ บี ไอ ปิดตึกหมดแล้ว แต่พวกสัตว์หายไปหมดเลย คิลเลียนต้องการสัตว์พวกนั้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย หนูแกสบี้สามตุ่นหนึ่งเข้าใจไหม
ครับผม
พวก G-Force ขึ้นรถมาลงที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง แล้วก็โดนขัง เดินเข้าไปทักทายเพื่อนใหม่ตามมารยาทแต่โดนหาเรื่องกับ
มีใครอยากปากแตกไหมล่ะ
แฮมสเตอร์บ้าเลือด น้องชื่อบักกี้นะครับ และแม่งก็หวงอาณาเขตชิบหายเลย ห้ามใครเข้ามาในเส้น แล้วก็มีหนูอีกตัวหนึ่งมุดขึ้นมาจากพื้น ตัวนี้ชื่อเฮอร์รี่ ไม่มีเวลาเล่น พวกเขาต้องหาทางออกไปจากกรง แต่วิ่งชนกระจกก็แล้ว ต่อตัวไปปลดล็อกก็แล้ว มันก็ไม่ได้ผล ดาวินบอกให้มุสไปตามหาเบน บอกเขาว่าเราอยู่ที่ไหน มหาพายุจะถูกปล่อยในอีก ยี่สิบเก้า ชั่วโมง อืม อย่างพริ้ว กูนึกว่าแบร์กิลเวอร์ชันแมลง ตัดภาพมาหาเบน พวกเขากำลังจะกลับไปเอาไฟล์ที่ห้องทดลอง ซึ่งอาจจะมีคนเฝ้ายั้วเยี้ย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเบนมีแผน มาซี่ถามเบนว่าและพวก G-Force ล่ะ พวกเขาเป็นมืออาชีพอะอาจจะกำลังมุ่งหน้าไปบ้านเบนแล้วก็ได้
ปล่อยเลยเฮอร์รี่
มุ่งหน้าไหมล่ะ ดาวินถามเฮอร์รี่ว่าจะหาคนเลี้ยงต้องทำไง เพราะมันคือหนึ่งในทางหนีที่เป็นไปได้ ลูกค้าเข้า ประชุมด่วน ก่อนอื่นต้องให้คนซื้อไปแล้วค่อยหนีทีหลัง จุดนัดพบคือบ้านเบน เอาละ ปั้นหน้าแอปแบล หนูว่าแอปได้ แต่ตุ่นเนี่ยจะแอปยังไงอะไม่ง้อก็ได้ มุดพื้นหนีแม่ง ให้พี่ช่วยเลือกไหม
หนูอยากได้แฮมสเตอร์ค่ะ
เชี่ยกูฮาหน้า
นั่น
นั่นมันหนูแกสบี้นะน้อง น้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า วอลเลสขายออกว่ะ น้องรู้ตัวไหมว่าน้องได้เจ๊โหดไปแล้ว เฮอร์รี่ก็เหมือนจะขายออก เหมือนจะ เหมือนจะ เหมือนจะเจอเด็กเหี้ยเขาแล้ว เฮอร์รี่โดนเด็กเหี้ยเหวี่ยงข้ามกรงไปตกลงตรงกรงงู ดีนะคนละกรงกันไม่งั้นโดนแดกไปละ เวนขนาดไหน ดูเอา มึงอุ้มดีๆไม่เป็นหรือไงนะ นั่นหนูนะไม่ใช่ค้างคาว และแม่งก็เดินออกร้านไป ทิ้งไว้แค่ดาวินกับสเปคเกอร์กับเฮอร์รี่ ตัดมาหาคิลเลียน เขาดักฟังโทรศัพท์ของเซเบอร์และบอกเจ้านายว่าเซเบอร์โทรศัพท์หาผู้รับสาย คุณหยานชูในปักกิ่ง เขาฝากข้อความไว้ว่าการเริ่มโครงการมหาพายุเป็นไปตามกำหนด เขาต้องการให้เจ้านายออกหมายศาล แต่เจ้านายบอกว่าเขาออกหมายศาลโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้ หาเหตุผลมาและเขาจะออกให้ ตัดภาพมาหาวอเรส เคบ้านสวยว่ะลูกคนมีตังค์นี่ว่ะเอาเข้าไปน้องเห็นหนูเป็นตุ๊กตาบาร์บี้หรือไงเนี่ย ในขณะเดียวกันที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง แกล้งตายเหรอสเปเกอร์บอกดาวินเขาได้ยินมาว่าอาทิตย์ก่อนมีหนูตายพวกเขาเอาไปฝังที่สนามหลังร้านซึ่งมันก็สมเหตุสมผลเพราะสเปเคิลเป็นตุ่นมีคนมาเจอในไม่ช้าพี่แกกำลังจะเอาไปฝังหลังร้านและในขณะเดียวกันที่หน้าร้าน เวนเอ้ยแม่งจะซวยไปไหนเนี่ยเจ๊เจ้าของร้านบอกพี่ผู้ชายว่าเอาไปโยนทิ้งเลยผิดแผนสิดาวิน อาร์ ไอ พี Speckle ขอให้ไปสู่สุคติ G-Force เสียสมาชิกมือดีไปแล้วหนึ่งตัดมาที่แลบของเบนพวกเขามาถึงและปล่อยแมลงสาบให้เวลาสามวิใครรู้ตัวว่ากลัวแมงสาบรีบพับจอเลย ต่อ จริงๆแมลงสาบมันน่าจะชื่อปีเตอร์นะแต่เรื่องนี้ชื่อแฮร์รี่นี่คือข้างในแฮร์รี่เดินเข้ามาพร้อมเรียกพวก แม่งมาเป็นกองทัพเลยผมเตือนแล้วนะ กำลังจะเอาเข้าปากว่าไง กินข้าวไม่ลงแน่เลยแฮร์รี่ขโมยแฟลชไดรฟ์มาได้สำเร็จก่อนจะเอากลับไปให้เบนและตัดมาหาดาวินเฮอร์รี่เห็นลายที่ก้นของดาวินซึ่งมันเป็นลายตั้งแต่เกิดมันเลยเมากาวบอกว่าตัวเองก็มีเหมือนกันพร้อมบอกดาวินว่าเราอาจเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากกัน
มานี่ไอ้น้องมาให้กอดหน่อย
หนูหลอนกาวโอเคเบนเอาสิ่งที่เรียกว่า พี ดี เอ เสียบเข้าคอมไปเจอกับไฟล์ชื่อมหาพายุแล้วไม่ทันไรคอมก็เริ่มรวนเบนรีบถอด พี ดี เอ ออกพร้อมบอกว่า พี ดี เอ เนี่ยติดไวรัสทำลายข้อมูลเอาไว้แล้วก็ตัดมาหาดาวินเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากบ้านของบักกี้เขาเลยลองเข้าไปเปิดดู อันนี้ไม่เรียกเปิดละอันนี้เรียกยก แตกอารมณ์เสียกระทืบพื้นเจอประตูลับเจอทางหนีละดาวินรีบโดดลงไปจริงๆเฮอร์รี่ไม่ได้อยากไปด้วยนะแต่โดนไอ้บักกี้ผลักตกลงไปด้วย หนูเวนวันศุกร์ที่สามสิบดาวเทียมเริ่มขยับหยานชูติดต่อมาหาเซเบอร์
สวัสดีคุณเซเบอร์ ฉันได้รับรายงานแล้ว
เขาทั้งคู่เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันเซเบอร์เซนจะเริ่มทำงานในอีกสิบเก้าชั่วโมงพวกเขาต้องใช้ดาวเทียมในการติดต่อสื่อสารเพื่อให้เครือข่ายของเซเบอร์เซนสมบูรณ์และภาพก็ตัดมาหาเบนมุชมาหาเบนเพื่อบอกว่า G-Force อยู่ไหนกดมันทีละตัวแมลงวันอัจฉริยะ แต่ปัญหาคือพวก G-Force ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะซึ่งเอาจริงๆไม่ได้อยู่นั่นแหละดีแล้วอยู่ก็ซวยสิ เอฟ บี ไอ แม่งตามมาจับถึงที่เลยเนี่ย ยังดีนะที่มาคนละเวลากันไม่งั้นชิบหายกว่าเดิม ตัดภาพมาหาบลัสเตอร์เคยเห็นหนูแว้นไหมครับ
ที่ผ่านฉลุย
แม่เรียกเอาขยะไปทิ้งบลัสเตอร์เอารีโมทไปบังคับเอง แม่งขับเก่งกว่าคนอีกอะขนาดโดนไล่จับก็ยังหนีได้เอาละอีหนูไปละแต่วอลเรสต้องช่วยบลัสเตอร์ก่อนโคตรเป็นงานอะหนีรอดละถอดแม่งให้หมดเกะกะ และมาดูทางฝั่งของดาวิน เฮอร์รี่มึงไหวไหมเนี่ย ดาวินเหลือบไปเห็นเครื่องชงกาแฟที่วางอยู่ในร้าน ซึ่งบังเอิญเป็นเครื่องเดียวกับในไฟล์มหาพายุ ดาวินรีบเข้าไปในร้านพร้อมบอกให้เฮอร์รี่ตามเข้าไป เฮอร์รี่แม่งบ่นว่าโลกนี้มีหนูตั้งห้าหมื่นล้านตัวทำไมกูต้องมาตามไอ้นี่วะ โอ้โห รีบจริงๆ อะ นั่นมันอะไร เฮอร์รี่ดูต้นทางไว้ ดาวินดึงชิปออกจากเครื่องชงกาแฟ และบอกว่าเขาต้องส่งชิปนี่ไปให้เบนตรวจ ออกแรงดึง อะไรเนี่ย จากเครื่องชงกาแฟแม่งกลายร่างเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ มันกำลังเข้าไปโจมตีเฮอร์รี่ ดาวินพยายามเข้าไปหยุดไว้ แต่โดนเหวี่ยงกระเด็น เขาเหลือบไปเห็นรถคันหนึ่งกำลังวิ่งมา เขาเลยล่อให้มันเดินมากลางถนนและ แหลกคาล้อ ท่าทางประกันจะไม่รับซ่อมนั้นเนี่ย นี่คือมหาพายุ แปลว่าเซเบอร์ต้องติดตั้งอาวุธลงไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องแน่ เราต้องเอามันไปให้เบน จะไปกันอีท่าไหนอะ เอ้า ไอ้น้องผู้ชายคนเมื่อกี้ดันลืมสเก็ตบอร์ดไว้ เสร็จโจรสิ เฮอร์รี่นั่งควบคุมทิศทาง ดาวิน เข็น พวกเขาพากันมาหาเบน มากันเกือบครบทีม เดี๋ยวก่อนนะ แล้วสเปคเคิลล่ะ ดาวินบอกเบนว่าสเปคเคิลเขาไม่รอด เขาพยายามพาเราแหกกรงออกมา แต่ภารกิจล้มเหลว เขายอมสละชีวิตเพื่อพวกเรา เบนเลยบอกพวกเขาว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง และบอกความจริงว่าเขาไม่ได้ปรับแต่งพันธุกรรมอะไรให้พวก G-Force ทั้งนั้น คือพวกหนูเข้าใจมาตลอดว่าพวกเขาโดนปรับแต่งพันธุกรรมให้เก่งกว่าหนูทั่วไปนะครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าเบนโกหก G-Force พร้อมบอกความจริงว่าเขาเอาพวก G-Force มาจากไหน หนูงอน ในขณะเดียวกัน เอฟ บี ไอ ได้รับแจ้งว่ามีหนูสองตัวเล่นสเก็ตบอร์ดบนถนน ไปปิดบัญชีกัน ดาวินบอกเฮอร์รี่ว่านายพูดถูกมาตลอด เขามันก็แค่หนูที่ขายตามร้านสัตว์เลี้ยง ซึ่งคำตอบของเฮอร์รี่คือ นายช่วยเราหนีมาได้ นายสยบเครื่องชงกาแฟสังหาร นายใช้ดาวเทียมเป็นแผนที่ได้แล้วนายพาเรามานี่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้สักอย่าง รู้ไหมว่าหนูกี่ตัวบนโลกที่ทำอย่างนั้นได้ ฉันว่ามีแค่สามตัวเท่านั้น และพวกเขาอยู่ในห้องนี้ ดาวินได้ยินแบบนั้นเลยลุกขึ้นแล้วบอกว่าที่เบนทำน่ะถูกแล้ว เขาอยากให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง และเราก็เคยเชื่อ เราอาจเป็นหนูแกสบี้ แต่เราก็ไม่บ้านๆนะ ฉันยังคงเชื่อในพวกเรา เบนไม่มีเวลาแล้ว เจ้าเครื่องนั่นไม่ได้มีไว้ชงกาแฟ ไมโครชิปเซเบอร์เซนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าแปลงร่างได้ เซเบอร์เซนกับมหาพายุก็คือตัวเดียวกัน แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเซเบอร์ทุกชิ้นบนโลกมีชิปนี้อยู่ และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นจะกลายเป็นหุ่นยนต์สังหาร และเซเบอร์เซนจะเริ่มทำงานในอีกครึ่งชั่วโมง เบนพยายามเปิดไฟล์มหาพายุแล้ว แต่เซเบอร์ป้องกันมันไว้ด้วยไวรัส เขาหมดหนทางแล้ว เฮอร์รี่เปิดกล่องออกมาถามว่าถ้าไอชิปนั่นมันร้ายอย่างที่บอก ทำไมไม่ใช้มันทำลายเมนเฟรมของเซเบอร์ เออ ทำไมพวกกูคิดไม่ได้วะ เข้าท่านี่หว่า แต่ปัญหาคือพวกเขาจะไปหาเซเบอร์ยังไง ก็นี่ไง มันคือรถนะครับ อุปกรณ์พร้อมแล้ว รู้ภารกิจแล้ว แทรกซึมเข้าบ้านเซเบอร์ หาคอมเครือข่ายหลักให้เจอ เชื่อมไวรัสเข้าไป อ่ะ นี่กุญแจ ไม่ทันไร เอฟ บี ไอ แม่งมาเคาะประตู ได้เวลาขึ้นรถและออกลุย หกสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงไหมล่ะ มุ่งหน้าไปบ้านเซเบอร์ เอฟ บี ไอ ขึ้นรถตามมา มุสส่งภาพบนฟ้า เฮอร์รี่ทนไม่ไหวตดอัดรถ หน้าต่างก็ไม่มี ไม่ตายก็บุญละ เอฟ บี ไอ เรียกกำลังเสริม มากันเป็นเบื่อเพื่อจับหนูแค่สี่ตัว ลงทุนไหมล่ะมึง พวก G-Force โดนล้อม และนั่นก็ถึงเวลาแยกตัวไปคนละทาง เพิ่มความลำบากในการไล่ล่า แรกๆก็ไล่กันบนถนนปกติ หลังๆมาแม่งไปไล่กันในดงพลุ และพวกเขาก็หนีรอดมาได้ พวกเขาพากันมาถึงบ้านของเซเบอร์ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยทำไมมันมืดเร็วจังวะ เซเบอร์กำลังคุยกับสมาชิกผู้สมรู้ร่วมคิดในแผนการ พร้อมกันหรือยัง ที่จะเปลี่ยนแปลงโลก เซเบอร์กดปุ่มเรียบร้อย ดาวเทียมกระจายสัญญาณไป ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเริ่มทำงาน เฮอร์รี่ไม่ฟังดาวิน บอกให้เฝ้าอยู่ตรงช่องแอร์ ดันหนีไปสำรวจแล้วก็พลาดท่า เผลอเข้าไปในตู้ไมโครเวฟที่มีเค้กอยู่ แล้วก็ ชิปหายละ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นของเซเบอร์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ที่ดูก็รู้ว่าดีเซปติคอนแน่นอน อยู่ตัวเดียวไม่ว่าแม่งประกอบร่างเป็นอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งนั่นไม่ใช่แผนการของเซเบอร์ เพราะเขาคิดแค่ว่ามันจะสื่อสารระหว่างกันเองเท่านั้น เอฟ บี ไอ ไม่ใช่สิ ทั้งสวาททั้งคอมมานโดแม่งพากันมาบ้านของเซเบอร์ พวก G-Force เผชิญหน้ากับเตาไมโครเวฟซึ่งมีเฮอร์รี่ติดอยู่ข้างใน พวกเขาต้องหยุดเตาไมโครเวฟไว้ ซึ่งในขณะเดียวกันก็ต้องระวังอย่าไปโดนกับดักด้วย ไม่งั้นระเบิด พวกเขาช่วยเฮอร์รี่ออกมาได้ เวลาจะเป็นจะตายยังจะห่วงเค้กเนาะ เตาไมโครเวฟเดินไปโดนกับระเบิด ถอดสลัก ยังดีนะที่รอดมาทั้งแก๊ง แต่มีแค่ดาวินที่ไปต่อได้ นอกนั้นโดนขวาง ดาวินเลยต้องลุยเดี่ยวไปคนเดียว ถ้าไม่นับมุชอะนะ เบนกับมาซี่ขับรถมาถึง เซเบอร์บอกคิลเลียนว่าเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น เบนกับมาซี่เปิดประตูรถเข้ามา พร้อมบอกว่าพวก G-Force กำลังเข้าไปหยุดมัน ไอ้นี่ก็เรื่องมากชิบหายเลย หาว่าเบนส่งหนูพวกนั้นเข้าไปโดยไม่ขออนุญาต คือมึงช่วยดูสถานการณ์ก่อนได้ไหม ไม่ใช่สักแต่จะให้ขออนุญาต แม่งบ่นเป็นสิวะเลย ดาวินเข้ามาถึง mainframe และได้พบกับ เดี๋ยว ทำไมมันคุ้นๆ ไม่ใช่สิ
สวัสดี ดาวิน
เฮ้ย คือสเปคเกอร์ไม่ตายว่า peak แล้วนะ ที่ peak กว่าคือสเปคเกอร์นี่แหละคือหยานชู หุ้นส่วนคนสำคัญของไซเบอร์ ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นล้วนเป็นฝีมือของสเปคเกอร์ และไซเบอร์เซนเป็นแค่ฉากบังหน้า เขาสร้างหุ่นยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมา และพวกมันก็สร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อดึงเศษเหล็กจากอวกาศที่โคจรอยู่รอบโลก บีบให้มนุษย์ทุกคนต้องลงไปอยู่ในดินเหมือนตัวตุ่น ซึ่งคำถามคือ เขาทำแบบนี้ทำไม ค้นคำว่าตุ่นใน Google สิ มีคนคลิกหา สาม ล้าน ทั้ง สาม ล้านคลิก ไม่มีใครคลิกหาวิธีเลี้ยงตัวตุ่นหรือดูแลมันเลย มีแต่หาวิธีกำจัดทั้งนั้น และก็ flashback ไปตอนที่ครอบครัวของสเปคเคิลถูกพวกมนุษย์ทำลาย พวกเขาไม่เคยปราณีเรา ตอนนี้ถึงโอกาสเขาได้ควบคุมมนุษย์บ้างแล้ว ถ้าไม่ว่าอะไร ถึงฉากเด็ด หุ่นยนต์ยักษ์ สเปคเคิลเริ่มดูดซากขยะอวกาศให้ตกลงมาบนโลก ดาวินพยายามเข้าไปหยุด แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับเครื่องปั่นดีเซปติคอน มันเข้ามาโจมตีดาวินทำให้ พี ดี เอ หลุดมือและหล่นลงไป สายไฟที่ดาวินเกาะไว้ดันขาด เขาตกลงมา แต่เฮอร์รี่ช่วยไว้โดยการพันสายไฟรอบตัวแล้วโดดลงไป เพื่อส่งดาวินกลับขึ้นไปหาสเปคเคิล เฮอร์รี่ตกลงไปข้างล่าง บลัสเตอร์รีบโดดลงไปช่วย สเปคเคิลหยิบรถคันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันเป็นรถคันที่เบนกับมาซี่อยู่ข้างใน ดาวินบอกสเปคเคิลว่าขืนทำงี้ต่อไป นายก็ไม่ได้ดีไปกว่ามนุษย์หรอก มันก็สำคัญที่ตรงนั้นแหละ ฉันเสียครอบครัวฉันไป ไม่ นายผิดแล้ว เราเป็นครอบครัวของนาย ทุกคนเป็นครอบครัวของนาย เบนรับเราไว้ทั้งที่ไม่มีใครต้องการเรา และทำให้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
สเปคเกอร์ได้ฟังแบบนั้นก็สำนึกผิด แต่มันช้าไปแล้ว เขาหยุดมันไม่ได้ แต่เราหยุดมันได้ เสียบเข้าไป Virus Transfer Complete เท่านั้นแหละ ระบบแม่งช็อต หุ่นเริ่มเสียการทรงตัวและล้มลง พวกเขาพากันหนีออกมาโดยใช้ร่มชูชีพ พวกเขาลงมาถึงพื้นเพื่อช่วยเฮอร์รี่ที่กำลังโดนเหล็กทับ ตกลงมาพร้อมกับเค้ก ดาวินพยายามเรียกเฮอร์รี่ แต่เรียกยังไงก็ไร้การตอบสนอง เขาเลยบอกเฮอร์รี่ว่า ฉันภูมิใจจะเรียกนายว่าพี่ชาย ก่อนจะเอาเค้กให้เฮอร์รี่ดม อ้าว ฟื้นเฉย มากอดหน่อยไอ้น้อง เช้าวันต่อมา ฮะ เอาจริงดิ นึกไงเอาไอ้นี่มาด้วยเนี่ย อ่ะ ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะผอ. เอฟ บี ไอ ติดต่อมาหา G-Force สเปคเคิลต้องเก็บชิ้นส่วนขยะทั้งหมด คิลเลียนโดนย้ายไปขั้วโลก ทำไมกุศะใจแปลกๆวะ
นั่น เอฟ บี ไอ แช่แข็ง
G-Force จะถูกสนับสนุนต่อไป เอฟ บี ไอ ยินดีต้อนรับ เอาตราไป เฮอร์รี่ได้เข้าทีม และนี่ก็คือตอนจบของ อยากให้มีภาคต่อจัง แต่นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววเลย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเม้นอะไรก็เม้นมาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อัดแนะนำตัวต่อเลยแล้วกัน